จ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอน ชาแนล จ้ะก็มีแนวทางฮานอยนะจ๊ะ เลขธูปฮานอยเนาะของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมมาให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้งสามนอยเนาะจ้ะ ทั้งนอยพิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะจ้ะ แต่ก่อนเราจะไปเบิ่งแนวทางเลขธูปของวันที่ ยี่สิบสี่ เนาะจ้ะ เราก็มาเบิ่งผลฮานอยนะจ๊ะของวันที่ ยี่สิบสามก่อนเนาะจ้ะว่าเฮาเข้านอยใดแน่เนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ จากที่เฮาให้ไปนะจ๊ะก็คือเฮาฟันสองเนาะจ้ะ วิ่งรูดสองกับสามเนาะจ้ะมื้อนี้เฮาก็เข้าเทิงสามนอยเนาะจ้ะ เข้าเทิง ตัว รองเจาะแล้วก็เข้าวิ่งรูดเนาะจ้ะ จ้ะเฮามาเบิ่ง ตัวแรกกันเลยเนาะจ้ะเฮาเข้าพิเศษเนาะ พิเศษเฮาก็เข้าตัว ฟันวิ่งรูดเลยเนาะจ้ะแล้วก็ เข้าตัวเจาะเจาะร่องเนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็เข้าบนสามแปดสองเนาะจ้ะ จ้ะเฮาเข้าตัวร่องเนาะก็คือสองแปดแปดสองตัวนี้จ้ะ จ้ะแล้วอีกปกติเนาะจ้ะปกติเฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างคือกันเนาะจ้ะแต่เฮาเข้าเป็นตัว ฟันวิ่งรูดเนาะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะสองสี่จ้ะ ล่างเนาะจ้ะเฮาก็เข้าวิ่งรูดเนาะจ้ะก็คือสามแปดจ้ะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะก็คือของ วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี เฮาก็เข้าไป บนเนาะจ้ะบนกับล่างคือเก่าเนาะจ้ะ เบิ่งบนก็นะเฮาก็เข้าตัว ฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะก็คือเข้า สองหนึ่งเนาะจ้ะ จ้ะตัวล่างเฮาก็เข้าวิ่งรูดเนาะจ้ะก็คือเข้าสาม สามศูนย์เนาะจ้ะ จ้ะเป็นไดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ เบิ่งผู้ที่เบิ่งคลิปน้องซอล ชาแนลอะจ้ะ ได้เอาไปใช้เป็นแนวทางบ่เนาะจ้ะ ได้เอาไป เล่นบ่ได้หลายได้น้อยกันบ่เนาะจ้ะของมื้อนี้ จ้ะจั่งใดเฮาก็ไปเบิ่งต่อเนาะจ้ะของเลขธูปที่จุดได้ของวันที่ยี่สิบสี่เนาะจ้ะว่า ได้ตัวใดมาแน่เนาะจ้ะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ จ้าตัวนี้ก็เป็นแนวทางเนาะจ้ะ ทั้งสามน้อยเนาะจ้ะของวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมเนาะจ้ะเลขธูปที่เฮาจุดได้เอาไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะทั้งของน้อยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยว่าจุดได้ตัวใดเนาะมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้เฮาก็จุดเลขที่จุดได้นะจ้ะ แปดห้าห้าจ้ะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งเลขแยกเขาจะแยกออกมาให้ แปดห้า แปดหก แล้วก็ห้าห้าจ้ะ สำหรับเลขกันเนาะจ้ะ แปดสี่ ศูนย์ห้า ห้าหกจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวฟันวิ่งรูดนะจ๊ะว่าให้ตัวใดเนาะมาเบิ่งตัวฟันก่อนตัวฟันเฮาก็ให้แปดเนาะจ้ะ สำหรับวิ่งรูดจ้ะวิ่งรูดเฮาก็ให้ แปดกับห้าเนาะจ้ะ นี่เฮาก็ไปเบิ่งตัวเต็ง สองตัวตัวเต็งสามตัวเนาะ จ้ะสำหรับตัวเต็งสองตัวก่อนเนาะจ้ะ ตัวเต็งสองตัวเฮาก็ให้ แปดห้าจ้ะ แปดหก แล้วก็ห้าห้าจ้ะ ไปเบิ่งตัวเต็งสามตัวกันเลยเนาะ ตัวเต็งสามตัวเขาให้ แปดห้าห้าจ้ะ ห้าหกแปด แปดศูนย์ห้า จ้ะเราก็ไปเบิ่งตัวเน้นกับตัวรองกันเลยเนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเน้นก่อนเนาะตัวเน้นเราก็ให้ แปดห้า แปดหก แล้วก็ห้าห้าจ้ะ จ้ะวันนี้เราก็ไปเบิ่งสำหรับตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้ แปดสี่ ศูนย์ห้า ห้าหกจ้ะ จ้ะเราก็ไปเบิ่งตัวเน้นนะจ้ะสำหรับ แปดห้า แปดหก แล้วก็ห้าห้าแล้วจ้ะเบิ่นห้าห้า เราก็สิให้เอาไปเป็นแนวทางไปใช้เนาะจ้ะก็คือ เอาไปเล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวเน้นตัวเจาะนี่จ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะจ้ะ ก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะ เพราะว่าแต่ละบางมื้อก็มีหลุดแน่เข้าแน่ก็บ่ว่ากันเนาะ แต่เราจะไปแนะนำก็คือเป็นแนวทางนะจ๊ะเข้าทุกมื้อตัวนี้จ้ะจะเป็นฟันวิ่งรูดนะจ๊ะ เอาไปเล่นตัวนี้นะจ๊ะ จะเข้าในแต่ละมื้อนะจ๊ะ จะเป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ เห็นแนวทางเลขธูปไปแล้ว ตัว เน้นตัวฟันวิ่งรูดนะจ๊ะ ถึกอกถึกใจ เป็นเลขในดวงใจบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเนาะจ้ะเฮาก็ เลือกเอาไปได้นะจ๊ะพิจารณาเบิ่ง ว่าเฮาจะเอาไปใช้เอาไปเล่น หนักเบาตัวใดเนาะ จ้ะ ท้ายนี้นะจ๊ะ ช่องน้องซอน ชาแนลจ้ะก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปนะจ๊ะ ก็ขอให้มีสุขภาพนะจ๊ะแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ เฮาก็พบกันใหม่เนาะจ้ะ ในคลิปหน้าเนาะ จ้ะคลิปนี้จ้ะช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า